เมื่อมันไม่รู้ สมองมันก็คิดไปร้อยแปด จากเคยรักแท้ ก็กลายเป็นชอกซ้ำช้ำซ้ำแสบ เจ็บก็เพราะรัก ไม่คิดว่าเธอจะทำฉันได้ ลง คิดแล้วปลง ส่งกลับสู่ แต่ใจมันรักเธอ ก็เลยไม่ยอมตัดใจ ไม่ปล่อยให้ ไป ยังยื้อเธอไว้อย่างนั้นแต่เธอไม่รักกัน ก็เลยต้องการจะไป ก็ทิ้งให้ใคร ต้องนอนปวดใจ ให้ตายทั้งเป็น
สวัสดีนะฮะก็พบกับพี่เสกหิวโซอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะมา ทำกับข้าวให้ทุกคน ดูอีกแล้วนะฮะก็รับผิดชอบแทน จารย์ต้องนะฮะ วันนี้พี่เสกจะมาทำเมนูนี้นะฮะก็บอกเลยว่าไม่ค่อยถนัดนะเพราะวัตถุดิบหลักนี่คือ พี่น้องครับนี่นะฮะ น้ำปลานะน้ำปลา อันนี้เป็น หน่อไม้ดองนะหน่อไม้ดองเปรี้ยวๆเลยนะฮะ นี่วัตถุดิบหลักสำคัญเรานะครับก็คือ เคโลหรือว่ากบนั่นเองนะฮะสองตัวนะฮะ นี่กบ สดๆเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพริกใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงนะฮะหอมแดง อันนี้ข่าตะไคร้นะฮะอันนี้พริกแห้งโอเค เรามาทำกันเลยนะฮะก็คือเมนูนี้ก็คือ ต้มกบนะฮะใส่กับหน่อไม้ดองนะต้มแบบอีสานนะคือแกงกบใส่หน่อไม้ดองนั่นเองนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู วิธีการทำเลยนะครับผมก็ พิเศษวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะโซแซดนิดนึงนะฮะเพราะว่าไม่ถูกหวย <laughs> ซื้อหวยไปก็ไม่ถูกเลยนะฮะ โอเคเรามาทำกันเลยนะฮะ ขั้นตอนแรกเลยนะฮะพี่เสกหิวโซจะนี่นะฮะหั่นตะไคร้ก่อนนะฮะหั่นตะไคร้เลย หั่นเป็นชิ้นๆนะฮะเอาไปต้ม เนี่ย เรียบร้อยตะไคร้เรียบร้อย ต่อไปเป็นใบมะกรูดนะฮะฉีกใบมะกรูด ใส่ นี่จะเป็นข่านะฮะข่าก็หั่น เล็กๆ ใส่ต้ม โอเคเรียบร้อยนะฮะ ใบมะกรูด ข่าตะไคร้เรียบร้อยนะฮะนี่ก็พริกนะฮะพริก เด็ด เราก็ต้องเด็ดขั้วพริกออกก่อนนะ นี่นะฮะเรียบร้อยฮะ โอเคนะฮะทุกท่านเนี่ยวิธีตอนต่อขั้นตอนต่อไปนะฮะก็คือ เรามาทำกบนะครับนี่นะครับกบ ผ่าท้องนะครับ ผ่าท้องกบเลยนะฮะ นี่นะครับ ร้อย เป็น นี่เราก็เอาไส้มันออกนะ ใส่ทิ้งไป โอเค เรียบร้อยแล้วครับนี่นะฮะเสกหิวโซสำหรับเมนูนี้นะครับเมนูต้มกบใส่หน่อไม้ดองนะ ร้อยวิธี ล้างกบมาให้คาวนะแล้วก็ ใช้เกลือนะฮะเกลือ ใส่ลงไป นี่เราก็นี่นะฮะ นวดนะครับส่วนล้างคาวออกไปนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราไปล้างน้ำนะครับล้างประมาณ 3-4 น้ำกบก็จะไม่ขาวนะฮะโอเคนี่เป็นเคล็ดลับที่ เวลาต้มกบให้มันขาวนะครับ เรียบร้อยโอเคเราไปล้างกบเลยนะฮะ โอเคนะฮะเราล้างกบเรียบร้อยสะอาดไม่มีกลิ่นคาวเลยนะฮะโอเคพักไว้ก่อนนะครับพี่เสกบอกว่าพี่เสกโซพักไว้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปนี่ พริกหอมแดงนะฮะโขลกหยาบๆนะครับ โขลกเลย ว้าวกระเด็นด้วยนะครับพี่น้อง นิดนึงครับนิดนึงแก้เมื่อย วิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะฮะพี่เสกจุดไฟก่อนเลยนะฮะ จุดเตาแก๊สก่อนเอาแก๊สหมดด้วยอ๋อ โอเคลืมปลดสวิตช์มันนะฮะ โอเคพี่เสกเปิดไฟแล้ว ตามด้วยนี่เลยนะฮะ เนี่ย พริกหอมแดงที่โขลกไว้นะฮะ พี่เสกก็จะคั่วไปแป๊บหนึ่งนะฮะคั่วให้มันแบบมีกลิ่นหอมนะฮะ คั่วไป นี่นะฮะคั่วไปเรื่อยๆนะครับจนมีกลิ่นหอมเลยนะครับโอ้โหนี่เป็นสูตรของจารย์ต้องนะฮะคือต้องคั่วก่อนนะฮะพอเหลืองหอมเสร็จแล้วนะฮะใส่กบลงไปเลยนะฮะ กบคือเราจะต้มเป็นตัวเลยนะฮะนี่คือสูตรไม่ใช่สูตรเป็นสูตรของจารย์ต้องนะฮะก็คือ เราจะต้มเป็นตัวเลยนี่ฮะอีสานแท้ๆนะครับเป็นกับแกล้มอย่างดีเลยนะฮะ ต้มกบเป็นตัวเลยนี่ฮะเอาลงไปคั่วให้มัน หอมนะครับลดกลิ่นคาวนะครับ เนี่ยฮะพิเศษ ล็อกสตาร์ทำกับข้าวอีกแล้วนะฮะ นี่ครับพอเริ่มหอมนะ คั่วไปสักพักนะครับให้มันหอม นี่สูตรของพี่เสกหิวโซเองเลยนะฮะใส่แม่งลงไปเลยนะฮะใส่ลงไปคั่วให้ใส่คั่วใส่กันเลยนะฮะ โอเคพอกบเริ่มหอมลงไปแล้วฮะเราใส่ น้ำปลาร้าลงไปนะฮะเพื่อให้ เข้ากบนะฮะ คือเราจะคั่วน้ำปลาร้ากับกบให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับ นี่นะฮะ คั่วลงไปเข้ากันเลยนะฮะ กลิ่นปลาร้าแรงมากเลยโอ้โห เสกบอกว่ากลิ่นปลาร้าแรงมากเลยนะฮะ โอเค สักพักหนึ่งเราเติมน้ำลงไปเลยนะฮะ เติมน้ำลงไปเลย แวบ นี่นะฮะ เติมน้ำลงไปเหมือนทำแกงเลยนะ โอเครอให้เดือดนะฮะ หอมมากเลย เสกบอกว่าหอมมากเลยดูกบสิครับกบโอ้โหเป็นตัวเลยนะครับ โอเคนะฮะหลังจากที่น้ำเริ่มเดือดแล้วพี่เสกหิวโซก็จะใส่ หน่อไม้ดองลงไปเลยนะนี่หน่อไม้ดองนะฮะโอ้โห นี่ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ ตัดออกจากขวดมาแล้วก็ใส่ได้เลยนะฮะถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากก็ล้างสัก 2-3 น้ำเพื่อลดความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองนะครับล้างน้ำก่อนนะครับถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากนะฮะ โอเคนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านฮะเรามาตักฟองออกนะฮะ ก็คือพี่เสกหิวโซจะตักฟองออกเพราะว่าให้น้ำมัน ไซส์น่ากินนะฮะต้องตักฟองออก ตักไปเรื่อยๆเลยนะฮะ โอเคเรามาปรุงเลยนะฮะพี่เสกก็จะใส่นี่นะฮะใส่แค่ ผงนัวนะครับอาหารอีสานแค่นี้พอเลยครับแค่ผงนัวกับน้ำปลานี่เป็นน้ำปลานะฮะ ใส่ลงตามชอบใจเลยนะฮะ นี่นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะรสชาติจะออกเปรี้ยวๆนัวๆปลาร้านะฮะนี่ครับตัวกบนะฮะ นี่ตัวกบ สุดยอดเลยกลิ่นหอมปลาร้าโอเคทีนี้เรามาตักใส่จานเลยนะฮะ เดี๋ยวพี่เสกขอชิมดูสักหน่อยนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไง สุดยอดเลยฮะโอเค เรียบร้อยปิดไฟ ปิดแก๊สเลย ก็สวีดัสสวัสดีนะฮะพี่เสกก็ทำเสร็จแล้วนะฮะสำหรับเมนูนี้ฮะ ต้มกบใส่หน่อไม้ดองนะฮะนี่เรามาชิมกันเลย ว่ารสชาติจะเป็นยังไง โอ้เปรี้ยวมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้ หน่อไม้ถ้าจะเปรี้ยวเกินไปนะฮะ นี่คือตีนกบนะฮะตีนกบ อ๋อเนื้อยุ่ยมากเลยครับไม่เปื่อยไม่คาวด้วยนะฮะอร่อย ลองสดน้ำดู ชิมน้ำดูครับ น้ำส้ม เปรี้ยวนำนะฮะแล้วก็ได้กลิ่นหอมของกบ น่าเชื่อว่าพี่เสกจะทำได้นะฮะ หน่อไม้ชิมหน่อไม้ดู หน่อไม้เปรี้ยวมากนี่เหมาะเป็นกับแกล้มนะฮะ กับแกล้มอย่างเดียวเลย ใช้ได้ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้พี่เสกหิวโซก็ จบภารกิจเรียบร้อยแล้วทำกับข้าวเสร็จแล้วนะฮะ ต้มกบใส่หน่อไม้ดองนะฮะก็ยังไงดูแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องครัวจารย์ต้องด้วยนะฮะสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ